สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามกับครูพลนะครับ เรามาดูกันเลยว่าวันนี้เราจะเรียนในส่วนของหน่วยที่หนึ่ง ว่าเป็นเรื่องอะไรกัน เราจะเจอกันในหน่วยที่หนึ่งเรื่องจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งแสน และในหน่วยที่หนึ่งยังคงมีหน่วยย่อยอีกเราไปดูกันเลยว่าหน่วยย่อยของหน่วยที่หนึ่งมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง จำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น นักเรียนทราบไหมว่าจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น เริ่มต้นจากจำนวนที่เท่าไหร่ถึงจำนวนที่เท่าไหร่ ใช่ครับถูกต้องแล้วครับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งหมื่น เริ่มต้นจาก ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นหมายถึงจำนวนที่ไม่เกินจำนวน หนึ่งหมื่น ต่อไปนะครับนักเรียนลองอ่านจำนวนดังกล่าวพร้อมกันนะครับ สองพันสี่ร้อย อ่านว่า สองพันสี่ร้อย เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ อ่านว่า เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ สี่พันแปดร้อยสอง อ่านว่า สี่พันแปดร้อยสอง เราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนหลักของแต่ละหลักที่อยู่ในจำนวนนั้นๆกัน ครูพลมีตัวอย่างมาให้หนึ่งจำนวน จำนวนนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ ใช่ครับมีค่าเท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จำนวนนี้มีทั้งหมดกี่หลักครับ ใช่ครับมีทั้งหมดสี่หลักด้วยกันเรามาดูกันเลยว่าตัวเลขแต่ละหลักมีค่ายังไงกันบ้าง ตัวเลขตัวที่หนึ่งเลขหกครับอยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ หกพัน ตัวที่สองเลขเจ็ดครับอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อย เลขแปดครับอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ แปดสิบ ต่อไปครับตัวสุดท้ายเลขเก้าครับอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ เก้า แต่ละเลขแต่ละตัวแต่ละหลักซึ่งมีค่าเลขโดดของมันอยู่แล้วตัวอย่างเช่นอย่างเช่นเลขหก มีค่าเท่ากับ หกพัน เป็นเลขโดดคือหก ซึ่งมีค่าเท่ากับ หกพัน ตัวอย่างนะครับ สองพัน กับ ห้าร้อย กับ สามสิบ กับ ศูนย์ เขียนให้อยู่ในรูปเลขฮินดูอาราบิกได้ดังต่อไปนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบ เขียนให้อยู่ในตัวเลขไทยได้ในรูปแบบดังนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบ และเขียนให้อยู่ในตัวหนังสือได้ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถ้านักเรียนเขียนตรงตามกับที่ครูพลให้ตัวอย่างดูถือว่านักเรียนทำมาถูกต้องแล้วนะครับ เราไปดูตัวอย่าง แปดพัน กับ เก้าร้อย กับ ศูนย์ สิบ กับ สาม หน่วย เราเขียนในตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ แปดพันเก้าร้อยสาม เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ แปดพันเก้าร้อยสาม และเขียนเป็นตัวหนังสือได้ แปดพันเก้าร้อยสาม หากนักเรียนเขียนตรงตามกับของครูพล แปลว่านักเรียนทำถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปเราไปฝึกสมองประลองปัญญากับจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น กันนะครับ ครูพลมีโจทย์ให้สามข้อ ให้นักเรียนฝึกทำในสมุดได้เลยนะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่ง สี่พัน กับ เจ็ดร้อย กับ ศูนย์ สิบ กับ หนึ่ง หน่วย โจทย์ข้อที่สอง สามพัน กับ ศูนย์ร้อย กับ ห้าสิบ กับ เก้า หน่วย และโจทย์ข้อที่สาม สองพัน กับ ห้าร้อย กับ สองสิบ กับ ศูนย์ หน่วย ลองไปฝึกทำมาดูนะครับ และเราไปหัวข้อที่สองกันเลย หัวข้อที่สองคือจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งแสน เรามาดูกันเลยจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งแสน เริ่มต้นจากจำนวนที่เท่าไหร่ถึงจำนวนที่เท่าไหร่กันนักเรียนทราบหรือไม่ ถูกต้องแล้วครับ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง สไลด์ต่อไปกันเลยครับ จำนวนหลัก ครูพลมีจำนวนตัวอย่างมาให้นั่นก็คือ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวนนี้มีทั้งหมดกี่หลักครับ ใช่ครับ มีทั้งหมด ห้า หลัก เรามาดูกันเลยเลขโดดแต่ละหลักมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันบ้าง แปด อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับ แปดหมื่น ครับ เจ็ด อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ เจ็ดพัน ครับ สี่ ห้า อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ครับ และ สี่ อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย ครับ หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ครับ จำนวนนี้มีค่าด้วยกันทั้งหมด ห้า หลัก รวมมูลค่าแล้วเท่ากับ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อไปเรามาดูจำนวนตัวอย่างกันเลย สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสอง เราเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสอง เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสอง เขียนเป็นตัวหนังสือได้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสอง ครับ ถ้านักเรียนทำตรงตามตัวอย่างของครูพล แปลว่านักเรียนทำถูกแล้วนะครับ ไปกันเลย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ และเขียนเป็นตัวหนังสือได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ ถ้านักเรียนเขียนตรงกับครูพล แปลว่านักเรียนเขียนถูกต้องแล้วนะครับ และวันนี้เราก็จบไปแล้วนะครับกับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน ที่เราไปเรียนรู้กันในหน่วยย่อยมีจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งหมื่น และจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน จำนวนตัวเลขในแต่ละหลัก และแต่ละหลักมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ